กราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องของ CHEF BLACKDUCK เป็ดดำทำกินนะครับ วันนี้เรามา ตกปลาครับที่เขื่อนแม่กวง อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับ วันนี้ลมค่อนข้างจะแรงนิดนึงครับ ลงเบ็ดไปแล้วนะครับ ที่เหลือก็รอเวลาครับ ทีนี้เป็นหมายเกาะแก้วครับ อยู่เกาะกลางน้ำครับ ใช้ชีวิตอยู่นี่นะครับ1 วัน 1 คืนครับ เป็นเกาะรอบๆนะครับ เดี๋ยวเราชมผลงานกันครับว่าวันนี้เราจะได้เยอะหรือเปล่านะครับ ติดตามรับชมกันครับผม นี่จะเป็นอีกสูตรหนึ่งครับเมื่อเช้า ไม่เข้าครับ เอามาเดี๋ยวหมักเองมา นี่เป็นสูตรในของพื้นที่ครับไต่เขาแนะนำมาครับไต่คนที่เรามาส่งเรานะครับ ก็ตัวนี้ก็ปลาเริ่มกินดีลองดูครับเขาให้ผสมแค่น้ำกะทิ ก็ลองดูครับ พอหมาด นะครับ ก็หอมดีครับโอเคครับน่าจะได้แล้วครับลองดูกันนะครับ ไปขอน้ำหน่อย เอาเหนียวคนนี้มาให้ อันนี้นิ่งทั้งวันปลาก็ไม่ขึ้น ได้ที่แล้วโอเคลุย ลองอีกสูตรหนึ่งครับดูครับ
ยอมละเซียน
ลุ้นหวยก็บ่ถูกลุ้นปลาก็บ่กิน เกิดลงนี้ หลังแรกละ เก็บเป็ดละ เดี๋ยวเป็ดหลังแรก ก็ ลงจงหลังสาง ทุกวันให้นอนในเป็ดมันของกินเนาะ
ใกล้มากเลย ประมงน้ำตื้นลึกละ มองว่าจะเข้าใกล้
อยู่พอยังได้หาเนาะ อยู่พอถึงแค่น้อยเดียวนะ
ไปลุ้นกันต่อกับเหยื่อชุดที่ 4 นะครับผม
ตอนนี้ก็แดดร่มลมตกแล้วครับ ลงเบ็ดเมื่อเช้า8 โมงนิดๆครับ ตอนนี้ก็5 โมงหน่อยๆครับ ก็ยังเงียบไม่มีแต้มไม่ได้เห็นตัวครับวันนี้ น้ำเริ่มนิ่งปลาก็นิ่งครับ มาครั้งนี้ ก็ไม่แน่ใจว่าจะแห้วหรือเปล่าครับจะเย็นแล้วครับ แดดเริ่มตกแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรอบๆเกาะกันนะครับนี่เป็นหมายเกาะแก้วนะครับ เดี๋ยวจะพาชมครับผม นี่จะเป็นบรรยากาศรอบๆเกาะนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นสันเขื่อนครับ ครับ สันเขื่อนอีกด้านหนึ่ง แดดร่มลมตก พระอาทิตย์เริ่มจะตกแล้วครับ คืนนี้เรานอนกันที่นี่1คืนครับใช้ชีวิต อยู่บนเกาะนะครับ อยู่ที่เกาะ กลางเขื่อนแม่กวงนะครับผม ทำเลสวยๆครับ นี่จะเป็นด้านหลังของเกาะนะครับ สวยครับ วันนี้เราก็ลงเล่นน้ำกันอาบน้ำกันครับ น้ำใสครับ บรรยากาศดีครับผม เราเดินวนดูรอบๆครับ พระอาทิตย์จะตกดิน สวยครับ เดินรอบเกาะนี่เอาเหนื่อยเหมือนกันนะครับ เกาะนี่ก็ใหญ่ พอสมควรนะครับ ที่ของเกาะแก้วนี่นะครับน่าจะอยู่ประมาณเกือบ2 ไร่นะครับตอนนี้นะครับที่อ้อมๆรอบๆเกาะนะครับ อันนี้น้ำยังไม่ลงเต็มที่นะครับน้ำลงเต็มที่ จะกว้างกว่านี้ครับ นะครับ กลางคืนไม่รู้จะ ร้อนหรือว่าหนาวนะครับวันนี้นะครับ ยุงจะเยอะไหมนะครับเดี๋ยวรอดูตอนกลางคืนอีกทีหนึ่งนะครับ สวยงามครับผม นี่เราก็อ้อมมา ใกล้จะถึงที่พักคืนนี้แล้วครับ ตอนเย็นวันนี้อากาศค่อนข้างจะดีกว่าทุกวันนะครับปกติเนี่ย หมอกควันที่เขาเผาป่า PM 2.5 จะเยอะครับ นี่อากาศค่อนข้างจะเปิดตัวครับ ปกติจะไม่เป็นแบบนี้นะครับจะมีควันมีหมอก สลัวสลัวนะครับผม ก็ดีครับหายใจหายคอโล่งขึ้นครับ ดูว่าคืนนี้นะครับ จะมีแต้มหรือเปล่านะครับตกปลาวันนี้ครับ เงียบ มากๆครับผม เป็นอะไรที่นักตกปลาไม่ชอบนะครับ คือได้วัดได้เยอะ หลุดหรือขาดก็ยังได้มันนะครับแต่นี่ ไม่มีสักนิดเลยครับ ต้อนรับได้แบบ <laughs> น่าผิดหวังนะครับที่นี่นะครับ หมายนี้ก่อนเคยได้เยอะนะครับ คงเป็นตำนานไปแล้วล่ะครับ
เปรมโชว์หน่อยเนาะ เออ
ขณะนี้เป็นเวลาทุ่มครึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะทำการเปลี่ยนเหยื่อนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเหยื่อเสร็จเราจะทำกับข้าวกินกันครับ เมนูง่ายๆครับนี้เราเอาหมูมาปิ้งกินครับ แต่ก่อนหน้านี้เราได้ปลาหนึ่งตัวแล้วนะครับ ไซส์เป็นตะเพียนไซส์ไม่ใหญ่ครับ เท่าฝ่ามือนะครับ บรรยากาศดีครับผมพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวครับ ครับ โอเคคืนนี้ก็ติดตามรับชมกันไปนะครับว่าจะมีตัวให้ได้เยอะไหมนะครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อแล้วเสร็จแล้วเราทำกับข้าวกินกันครับ
นี่ครับคนดัง
คนดังคนดัง
ดังอย่างครับ
ดังไฟ วันนี้เขาเอาพวกเรามาติดเกาะนะครับเราต้องใช้ชีวิตให้รอด บนเกาะแห่งนี้ ตลอด24 ชั่วโมง พวกเรามีทั้งน้ำทั้งอาหารทั้งกับแก้มทั้งเบียร์นะครับผม เราต้องใช้ชีวิต อยู่ให้รอด
ไม่มีอย่างเดียวครับ ป่า
ถ้าดังไฟแบบนี้นี่วิชาลูกเสือนี่เหรอผ่านนะ
อืม
สมัยผมอยู่สงครามเวียดนามนะพี่ สมัยผมรบอยู่สงครามเวียดนามนะ ผมจะมีไฟแช็ก มาดังไฟอ่ะ
เอาอย่างจุด
โอ้ยแต่ลูกกระสุนปืนนะกะ ยิงปั๊ม
ติดแล้วเนาะ
ฮะ ที่ได้อะติดหน้าผากจมูก
ไม่มีปลากินครับกินหมูแล้วกันนะครับผม
ไส้นี้ต้มบ่ได้บ่
ต้องแค่เออลำก็ลำไปย่าง ลวกน้ำปลามะนาวผมมีพริกผมมีชูรส
เออปะเปลี่ยนกัน
นั่นน่ะหม้อน้อยๆอ่ะต้มอ่ะมา
ต้มลวกแล้วก็ใส่หมดใส่ท่อน ใส่ชูรสใส่มะนาว ใส่น้ำปลาทั้งลำเลย เดี๋ยวก่อนกันได้น้ำเดือดก่อนกันพี่ น้ำเดือดก่อน
เอ็นเลยกะ
ฮะ ใส่แก๊สนะใส่แก๊สนะ น้ำมันไหน
นี่เหรอ อันนี้จะเป็นอาหารเย็นของเราวันนี้นะครับ สันคอหมูย่างกับ ซี่โครงหมูย่างนะครับ ได้กินปลาอยู่นะครับวันนี้นะครับ
ว่าไง
เดี๋ยวก็ใกล้จะสุกแล้วครับเดี๋ยวกินข้าวเย็นด้วยกันครับผม
มีนะ
สีสัน สวยงามครับ เอาให้เกรียมกว่านี้นิดนึงครับผม จะได้หอมๆครับ ค่ำคืนนี้อยู่น่าจะอยู่ถึงตี 2ครับเฝ้าเบ็ดนะครับ ถ้าไม่กินก็จบครับผมคืนนี้นะครับ ค่อยว่ากันใหม่ครับผม วันนี้ต้มไส้หวานนะครับ อีกเมนูเด็ดนะครับ ต้มจิ้มน้ำพริกน้ำปลานะครับซอย
บอกเสียบอยต้องมาสักครั้ง
มะนาวกับ ซอยพริกขี้หนูบีบมะนาวน้ำปลานะครับอร่อยครับผม ได้ที่แล้วครับเดี๋ยวเราไปซอยกันครับ กินกับข้าวครับคืนนี้นะครับ อร่อยแน่นอนครับผม กินกลางป่ากลางเขาแค่นี้ก็โอเคแล้วครับวันนี้ ครับกินข้าวด้วยกันครับ เสร็จแล้วครับผม ผักกาดดองครับ น้ำจิ้มน้ำพริกตาแดง คอหมูย่างครับ ไส้ต้มครับไส้หวานนะครับไส้หวานกับ ซี่โครงย่างนะครับ ข้าวเหนียวครับ ครับทานข้าวด้วยกันครับคืนนี้ครับเดี๋ยวเราทานข้าวเสร็จก็เปลี่ยนเหยื่อดูเบ็ดไปจนถึงตี 2กันครับวันนี้ว่าจะได้เยอะตัวใหญ่หรือเปล่านะครับติดตามรับชมกันไปครับ ใส่เลย เพชรอัน หัวเลย อะไรนี่เหมาะขนาด นี่ ปลาเข้ามันจะจ้างเข้าตอนกินเข้านะปลา มา แน่นอนแต่เนี่ยจองป่าได้แล้วก็ไปปล่อยเนี่ย ว่าจะปิ้งผมเหมาะนะเนี่ยที่มันหวาน ได้แค่ฝัน บอกเลย ป่าห้ามมุดหัวลง ป่าเนี่ยมันจะพุ่งขึ้นอย่างเดียว
ราคา
เช้านี้6 โมงเช้าครับเมื่อคืนปลาก็ไม่กินครับเดี๋ยวเรา ออกที่นี่7 โมงครับเราต้องไล่เก็บของกันแล้วครับเพราะวันนี้มีงานเข้ามาครับ จริงทุกครั้งจะมาสัก2 วัน 1 คืนอย่างเงี้ยครับอยู่ต่อตอนเย็นออกแต่วันนี้ออกเช้าครับ หน้ามาแก้ตัวกันใหม่ครับผม ตอนนี้เรือก็เข้ามารับแล้วนะครับ ก็กลับครับเดี๋ยวได้เก็บเบ็ดเก็บของนะครับขึ้นเรือนะครับ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับ มาเอาบรรยากาศ ไม่ได้เยอะอะไรสักหน่อยเลยครับนี่ได้ตัวหนึ่ง3 ขีด ไว้โอกาสหน้านะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ ตกปลานะฮะน้ำลงเร็วด้วยครับ ลงวันเป็นเมตรเป็นเมตรเนี้ยปลาค่อนข้างจะ ไม่ค่อยกินเหยื่อเท่าไหร่นะครับแต่ ก็บางครั้งก็อย่างว่าแหละครับตกปลามันก็แน่นอนไม่ได้ครับแต่แห้วมาหลายแมตช์แล้วรอบหน้าก็จะมาแก้ตัวอีก คลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากผลงาน ไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับผม